ชื่อซีรีส์การ์ดเวทมนต์กับดักอันหนึ่งแต่ว่าเอาไปใช้กับซีรีส์มอนสเตอร์ชุดหนึ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์การ์ดเวทมนต์กับดักที่สามารถเอาไปใช้กับซีรีส์อันนึงของมอนสเตอร์ได้นะครับคือเอาง่ายๆถ้าชื่อการ์ดมันอยู่คนละซีรีส์กันนะครับคือแบบว่าการ์ดติดชื่อนู้นติดชื่อนี้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าการ์ดชุดนี้นะครับมันจะชื่อว่า Infestation นะครับอ่าซึ่งก็เป็นความหมายคือแบบการบุกรุกการรุกรานอะไรแบบนั้นนะนะซึ่งการ์ดพวกนี้นะครับสามารถเอาไปใช้กับมอนสเตอร์ Steel Swarm ได้นะครับซึ่งอันนั้นอ่ะผมเคยทำเป็นตัวมอนสเตอร์ไปแล้วนะครับซึ่งก็ปกติแล้วบางทีเวทมนต์กับดักเนี่ยมันก็อาจจะมีชื่อการ์ดเป็นแบบเดียวกับพวกการ์ดมอนสเตอร์ของมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพวกซีรีส์นี้ไม่ใช่ครับผมก็ให้เข้าใจว่ามันเอาไปเล่นต่อยอด combo ได้แต่ว่าชื่อการ์ดจะมีความเป็นคนละแนวกันนั่นเองนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ต้องเกริ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า Steel Swarm ที่ผมได้ทำไปในคลิปที่แล้วนะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นพวกแมลงปีกเหล็กนะครับอันนี้ท่านผู้ชมมีคอมเมนต์เสริมเข้ามาให้ด้วยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากเลยบอกว่าอะไรนะเป็นพวกแบบมอนสเตอร์ก่อนที่จะกลายเป็น Evil Swarm ใช่ไหมอ่าซึ่งไอ้พวกนั้นก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าการ์ดเวทมนต์กับดักบางใบที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้มันก็ใช้กับพวก Evil Swarm ได้เหมือนกันนะครับอ่าคือ Evil Swarm เนี่ยมันจะมีชื่อว่า Wells นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Steel Swarm มันจะมีชื่อว่า Inwells ครับผมมีความต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าพอมีคำว่าแค่ Wells อย่างเงี้ยก็จะสามารถเอาการ์ดเวทมนต์กับดักไปใช้ได้ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวครับซึ่งพวกการ์ดเวทมนต์กับดัก Infestation จะมีทั้งหมดเจ็ดใบครับผมซึ่งเป็นการ์ดกับดักไปแล้วห้าใบครับเออที่เหลือสองใบก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์นะวันนี้ก็มารู้จักเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าการ์ดพวกนี้นะครับสามารถเอาไปต่อยอด combo อะไรกับเจ้าพวก Inwells หรือ Steel Swarm ได้บ้างก่อนไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปก็ทบทวนให้นิดนึงนะครับว่าพวก Monster Steel Swarm เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการที่จะเชื่อมโยงถึงกันนะครับความง่ายในการอัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ความง่ายในการอัญเชิญแบบปกติก็ไม่เลวนะครับสามารถใช้หนึ่งตัวในการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ต้องใช้เครื่องสังเวยสองตัวอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ตัว Inwells หรือตัว Steel Swarm เนี่ยเป็นเครื่องสังเวยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับทั้งตัวที่ถูกสังเวยและตัวที่ได้รับการสังเวยในการอัญเชิญตัว Inwells ลงมานะถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่มีความสัมพันธ์กันนะครับมีแค่มอนสเตอร์ชุดนั้นชุดเดียวก็จัดไปเลยครับผมไม่ต้องแบบว่าผสมผสานมอนสเตอร์ตัวอื่นเข้ามาเลยนะทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูการ์ดเวทมนต์กับดักอย่างที่บอกนะครับว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรหนุนไอ้พวก Inwells พวกนั้นได้บ้างเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับผมใบนี้คือ Infestation Pandemic ครับผม Infestation Pandemic เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานแล้วมอนสเตอร์ติดชื่อ Wells บน field ของเราทุกตัวจะไม่รับผลจากเวทมนต์แล้วก็กับดักนั่นเองครับผมแหม Pandemic นะเป็นแบบการติดเชื้อรุนแรงอะไรอย่างงี้แต่ว่ากลับกลายเป็นไม่รับผลของการ์ดเวทมนต์กับดักซะอย่างนั้นเลยครับการ์ดใบต่อไป First Step Towards Infestation ครับผม First Step Towards Infestation เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ถ้าหากว่าเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Invels ที่ถูกอัญเชิญแบบ Advanced ลงมาอยู่บน field ของเรานะครับ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นที่อยู่บน field แล้วก็เอากลับขึ้นมือของเรามาได้ หลังจากที่เราเอากลับขึ้นมือมาแล้วเสร็จปุ๊บให้เราจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผม ซึ่งการเอามอนสเตอร์กลับขึ้นมือก็เรียกว่าเป็นการลดจำนวนมอนสเตอร์บน field ของเราอย่างเห็นได้ชัดนะครับแลกกับการจั่วการ์ดหนึ่งใบ แต่อย่างที่ผมบอกนะว่าพวก Invels เนี่ยความง่ายในการอัญเชิญค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะแบบเพิ่มจำนวนการ์ดบนมือสักหนึ่งใบแล้วก็ยอมเสียสละมอนสเตอร์บน field เพื่อให้กลับขึ้นมือมาก่อนอย่างเงี้ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าเงื่อนไขมันก็หนักนิดนึงนะต้องใช้ Invels ที่ถูกอัญเชิญแบบ Advanced นะครับแบบ Invels ไก่กาเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้นะครับผมต่อไปจะเป็นการ์ดกับดักกันบ้างแล้วนะครับการ์ดกับดักใบแรกคือ Infestation ทู ครับผม Infestation ทู เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับให้เราส่งมอนสเตอร์ติดชื่อ Invels จากใน deck หนึ่งตัวลงสุสานไป เสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Invels อีกหนึ่งตัวจากบน field ของเรามอนสเตอร์บน field ที่เราเลือกนั้นจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดร้อย ไปจนกว่าจะจบ End Phase ครับนี่เห็นไหมการ์ดแนวกับดักเพิ่มพลังก็มาเหมือนกันนะครับการ์ดใบต่อไป Infestation Terminus ครับผม Infestation Terminus เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานมาเสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Wells ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหนึ่งตัว Remove Monster ตัวนั้นออกจากเกมไปนะครับหลังจากนั้นให้เราเลือกการ์ดที่อยู่สองใบบน field ของอีกฝ่ายแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือไปครับคือถ้าเกิดว่าเป็นแบบชื่อภาษาญี่ปุ่นมันบอกติดชื่อ Wells อย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าทุกคนดูจากชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะใช้คำว่าตัว L แล้วก็ Swarm นะครับก็คือรวมตัว Evil Swarm แล้วก็รวมตัว Steel Swarm อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายด้วยมิตินี้นั่นเองนะการ์ดใบต่อไป Infestation Wave ครับผม Infestation Wave เป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับการ์ดใบนี้นะครับคือให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Invels ที่อยู่บน field ของเราโดยต้องเป็นตัวที่ถูกอัญเชิญแบบ Advanced ลงมาบน field นะครับมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจะต้องกลับขึ้นมือของเรามาแล้วก็ให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายทิ้งไปได้ครับมาถึงตรงนี้ก็จะได้เห็นชัดนะครับว่าการ์ดแต่ละใบมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายแบบแปลกๆเหมือนกันเนาะเอาการ์ดของเรากลับขึ้นมือบ้างส่งการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งลงสุสานไปบ้างอะไรเงี้ยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพวกแบบ Steel Swarm มันยังอัญเชิญง่ายหน่อยนะครับเราก็เอาขึ้นมือก็บ้างก็ได้เอาส่งลงไปสุสานบ้างก็ได้แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ในการที่เอามันกลับลงมาบน field ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับการ์ดใบต่อไป Infestation Ripples ครับผม Infestation Ripples เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วให้เราจ่าย Life Point ห้าร้อย หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Invels ในสุสานของเราที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับ Infestation Infection ครับผม Infestation Infection เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดใบนี้เอฟเฟกของมันก็คือ turn ละครั้งให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Wells ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา หรือจะเลือกจากบนมือก็ได้นะครับเอามอนสเตอร์ Wells ตัวนั้น หนึ่ง ตัวกลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Wells อีก หนึ่ง ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับก็ถือว่าเป็นการแบบใช้เอฟเฟกสลับไปสลับมาเนาะเพราะว่ามันเป็นการกับดักต่อเนื่องก็สามารถใช้ได้ด้วยประการฉะนี้นั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักเจ็ดใบนะครับที่เอาไว้ใช้กับพวก Steel Swarm หรือจะเอาไว้ใช้กับ Evil Swarm ก็ได้นะครับคือเดี๋ยวถ้าผมทำพวกซีรีส์ Evil Swarm อาจจะมีการ์ดบางใบที่อาจจะเอามาพูดซ้ำด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็สามารถใช้งานได้สองซีรีส์อย่างที่บอกไปนะเออถือว่าเป็นซีรีส์การ์ดเวทมนต์กับดักอันนึงที่ใช้คำว่าจะแยกออกมาจากพวกมอนสเตอร์ขนาดนั้นไหมก็คงไม่นะครับแต่ว่ามันจะรวมเป็นหนึ่งเลยไหมก็คงไม่เพราะว่าการ์ดชื่อของมันก็มีความแตกต่างกันแล้วนะครับและส่วนของการ์ดเวทมนต์กับดักในคลิปนี้สังเกตว่าเอฟเฟกต์มันจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับผมแค่เราต้องเอามอนสเตอร์ของเราขึ้นมือบ้างหรือเอามอนสเตอร์ของเราส่งลงไปสุสานบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการ์ด support แบบพื้นฐานนะครับไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเหมือนกับการ์ดบางใบที่มันต้องมีเงื่อนไขเยอะแล้วก็มีเอฟเฟกต์มากมายนะครับเหมือนแล้วเหมือนคลิปเนี้ยผมไม่ได้พูดคำว่าเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเอฟเฟกต์ที่สองเลยเนาะเพราะว่าเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่มันก็จบลงด้วยเอฟเฟกต์เดียวเลยนั่นเองครับท่านผู้ชมท่านใดเคยเล่นพวก Infestation Combo กับพวก Swarm อะไรพวกนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะเออไอพวก Swarm เนี่ยมันก็เหมือนกับแบบเป็นปีศาจเนาะสิ่งมีชีวิตต่างดาวอะไรแบบนั้นที่มีลักษณะคล้ายแมลงแต่ว่าก็เป็นเผ่าปีศาจอย่างที่ว่าไปนะเออมีอะไรอยากเสริมในคลิปนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ